สำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทองคำได้ปิดต่ำกว่า สามพันสามร้อย นะครับ ฉะนั้นดู week แล้วก็มาดู month ก่อน month เองยังเป็น price action ฝั่ง buy นะครับ week กลายเป็น price action ฝั่ง sell นะครับ ส่วน day แล้วก็ เอช โฟร์ นะครับยังอยู่ฝั่ง buy ทั้งหมดนะการย่อ buy นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมจะทำนะครับ ส่วนการยกตัวนะช่วง อาจจะต้องดูในราคาที่มันสำคัญจริงๆนะถึงจะยอม sell ตาม price action ใน time frame week นะครับดังนั้นไปได้สองทางนะครับ วันนี้นะครับถ้าเขาลงมาที่ราคานะครับ ราคาแรกนะครับ ก็คือราคานี้เลยนะไม้แรกเปิดได้นะครับตรงนี้นะครับ ราคาไม้ที่สองนะครับ ถ้าเขายังลงต่อนะ ผมจะไปแก้ไขที่ สามสองเก้าสองจุดแปดเจ็ดนะฮะราคาที่ สาม สามสองเจ็ดศูนย์จุดสามห้า นะครับสามราคานี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการเล่นฝั่ง buy การขึ้นไปนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเริ่ม sell ไม้แรกนะครับ ผมจะ sell ที่ สามสองสองหนึ่งจุดสี่ นะครับสำหรับการย่อ buy นะครับ ก็คือราคา สามสามศูนย์สามจุดแปดเก้า ราคาแรก ราคาที่สองคือ สามสองเก้าสองจุดแปดเจ็ด สามคือ สามสองเจ็ดศูนย์จุดสามห้า ถ้า sell sell ไม้แรกเริ่มที่ สามสามสองหนึ่งจุดสี่ศูนย์ ผมแถมให้นะครับ เราจะแถมให้นะครับ ก็คือไม้ที่สองก็อยู่ที่ สามสามสี่ศูนย์จุดแปด จุดแปดสี่ ครับนะครับ อี เอ ก็คงจะดูลักษณะนี้เหมือนกันนะครับสำหรับ อี เอ เหาฉลามนะครับ โอเคครับ ก็เพียงพอสำหรับการเล่นวันนี้แล้วนะครับ ขอให้โชคดีนะครับเทรดกันอย่างระมัดระวังครับ สวัสดีครับ